สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับพี่เออีกแล้วนะคะ ในหัวข้อสำเร็จง่ายๆกับ eBay ค่ะ พี่เออยากจะบอกกับทุกคนอย่างนี้ค่ะว่าหลายๆคนนะคะ ที่ลงมือทำ Data mining แล้วหลายคนเนี่ยก็เจอกับสินค้าที่เป็น niche market บน eBay แล้วด้วย แต่ติดปัญหาอะไรรู้ไหม ติดปัญหาว่าเราจะเขียนรายละเอียดของสินค้า description เนี่ยยังไงนะคะ มันเป็นคำถามที่บางคนอาจจะแบบสับสน อุ๊ย ฉันได้สินค้ามาละ แต่ฉันจะเขียนรายละเอียดมันยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเขียนยังไงนะคะ พี่มีหนังสือแนะนำเล่มหนึ่งค่ะ ที่ดีมากๆสำหรับคนที่เป็นนักขายบน eBay ทั้งหลายนะคะ นั่นก็คือ นี่ หนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้คือของสะสมพารวยเพียง 5 บาท แต่ขายได้เกือบ 50,000 นี่ จริงๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แค่เราเปลี่ยนที่ขายสินค้าที่เป็น niche market ในบ้านของเรา เปลี่ยนที่ขายนะ จากสิ่งที่มีอยู่รอบตัวเราเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันไม่มีคุณค่าแล้วอะหลายๆคนอาจจะมองว่ามันไม่มีคุณค่าละ แต่เราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้มาขายบน eBay ได้ค่ะ แล้วสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าตัวนั้นได้เลยนะคะ หนังสือนี้เล่มนี้นะ ดียังไง เดี๋ยวพี่จะบอกให้นะ นี่ พี่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วรู้สึกชอบมากเลยค่ะ ดูนี่ก่อน นี่คืออะไร อันนี้คือโปสเตอร์หนังนะ โปสเตอร์หนังไทยเก่าๆอ่ะ แล้วดูนะคะ เขาเขียนรายละเอียด ดีมาก ซึ่งเราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้พิมพ์ใน Google Translate แล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะสร้าง story ใน Product ที่เราขายไงคะ ว้าว ยอดเยี่ยมไหม มากกว่านั้นนะ นี่เดี๋ยวพี่ให้ดูอะไรอีก ให้ดูอะไรอีกนะ นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พอดีว่าพี่เอเห็นหลายอย่างเลย แล้วรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มันโคตรเจ๋งอะ่ะ แล้วก็เป็นหนังสือที่แนะนำรายละเอียดได้ดีมาก เขียนดีมาก จนบางครั้งเนี่ย เล่าเรื่องราวประวัติต่างๆเนี่ย จนทำให้พี่เอเนี่ย แบบมันดีอะ แล้วสิ่งที่มันมากกว่านั้นคือเราสามารถรู้ที่มาที่ไปแหล่งซื้อขายนะคะ เรื่องราวสตอรี่ประวัติของแต่ละอย่างเนี่ย แต่ละสินค้าหรือตัว product เนี่ยได้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้มันถือว่าเป็นจุดขายนะ สินค้าของเราจะขายดี ก็ต่อเมื่อเราจะต้องสร้าง story ค่ะ คือเราจะต้องมีรายละเอียดของตัวของสินค้านิดนึงนะคะ แล้วสินค้าหลายๆอย่างในบ้านของเราก็เป็นสินค้าที่ตลาดต้องการนะ ฉะนั้นหลายคนจะเห็นว่านี่ พี่ชอบอันนี้ ถ้าทุกคนทำ Data mining ทุกคนจะรู้ว่าหน้านี้เนี่ยคือคำตอบของตลาด eBay แล้วเขาเขียนรายละเอียดนี่ ไว้ดีมาก นะคะ รายละเอียดเล่าเรื่องราวประวัติของตัวสินค้า หรือแม้แต่นี่ ใครที่ชอบขายของเก่านะคะ ขายหลวงพ่อเนี่ยใน eBay นี่ก็คือมีประวัติมีเรื่องราวเช่นเดียวกัน นะคะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น แล้วเราสามารถที่จะพอเราอ่านนะ พอเราเข้าใจแล้วเนี่ย เวลาเราเขียนรายละเอียดของสินค้า คือเอาง่ายๆ คนขายเข้าใจว่าสินค้าคืออะไร เวลาเราจะขายสินค้าสิ่งนั้นเนี่ย เราจะอธิบายรายละเอียดได้อย่าง ชัดเจนรอบคอบ เราจะเขียนทุกอย่างหมดเลยถูกไหมคะ ฉะนั้นพอเวลาลูกค้าอ่านเนี่ย ลูกค้าจะเข้าใจแล้วก็ เขาจะรู้สึกได้เลยว่า seller คนนี้ จริงใจอะซื่อสัตย์อะบอกทุกอย่างหมดเลย นี่คือเป็นการบริการอีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะ ที่เราจะมัดใจลูกค้าอยู่ คนขายมีเยอะค่ะ แต่คนขายที่แตกต่าง คนขายที่ใส่ใจ คนขายที่รู้สึกว่าลูกค้าคือคนในครอบครัวของเขา เขาจะมอบสิ่งดีๆให้ นี่แหละค่ะ ที่เราแตกต่างและรายได้ของเราจึงแตกต่างจากคนอื่นนะ คุณอยากเป็น seller แบบไหนคะ ขายได้หรือเป็น seller แบบขายเป็น ถ้าเรา อยากเป็น seller ที่ขายเป็น และมีรายได้สม่ำเสมอ คุณต้องหาความรู้ที่มันมากพอ และหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่จะนำพาเราเนี่ยเดินและมีไอเดียมากขึ้นในการขายสินค้าในเรื่องของของสะสมนะคะ พี่ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ และรอบหน้าพี่เอมีหนังสือเล่มไหนมาแนะนำให้กับทุกคนเพื่อที่จะประสบความสำเร็จบน eBay ด้วยกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ครอบครัวความสำเร็จบน eBay ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ